ทุกคนไหมขัดฟันพลังน้ำเขาออกแบบรุ่นใหม่ ที่ทำความสะอาดฟันได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ล้ำลึกกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ต่างกันยังไง รุ่นเก่าตัวนี้นะคะจะเป็นการเปิดน้ำใสแบบนี้นะคะ จะเป็นกระบอกน้ำแล้วก็มีหัวมาให้แค่หัวเดียวค่ะ ส่วนรุ่นใหม่นั้นดีไซน์หรูหราแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดึงขึ้นด้วยการเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นตัวล็อกให้ 1 2 3 ดึงฮึบ แล้วก็ตัวนี้จะมีการเปิดด้านนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปมันจะไม่เหมือนตัวเก่าเห็นป่ะ มันจะดีไซน์หรูกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิม แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดให้ แล้วก็มีเปลี่ยนโหมดให้ 3 โหมดนะคะ แล้วรุ่นใหม่ตัวนี้มีหัวมาให้ทั้งหมด 4 หัวเลยค่ะทุกคน จุกๆกันไปเลย ส่วนรุ่นเก่านะคะ ตัวสายชาร์จของเขาจะเป็น USB แบบนี้ค่ะ ปกติเลยเหมือนทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่นั้นเขาจะเป็นตัวแม่เหล็กดูดแบบนี้ค่ะ จึ๊บ ดึ๊บแบบนี้เลย ดีไซน์หรูมาก น่ารัก สองตัวนี้นะคะ ปริมาณก็ใกล้เคียงกันค่ะทุกคน แต่ว่าหนูคิดว่ารุ่นใหม่อ่ะเขาทำมาได้ดีนะ มันสามารถพกพาได้สะดวก น่ารัก แล้วก็มีกระจกให้แบบนี้เลย นี่นะคะ ชึบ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 ตัวนี้นะคะทุกคนใช้งานเหมือนเดิมนะคะ เปิดปิดแบบนี้เลย แล้วก็ฉีดได้เลยค่ะ ฉีดตามซอกตามฟันต่างๆ หลังแปรงฟันทุกครั้งนะคะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ร่วมด้วย มันจะรู้สึกสะอาดมาก เหมือนเราขูดหินปูนเลยทุกคน แล้วมันรู้สึกสะอาดแบบล้ำลึกสุดๆ นี่ ชอบมากเลยอะดีไซน์เขาอะหรูหราน่ารัก มีกระจกให้แบบนี้ ใครสนใจนะคะ ตัวใหม่ตัวนี้เดี๋ยวหนูปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ดี